ภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา แขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง คือคำกล่าวของพระครูวิสัยโสภณ ทิม ธรรมธโร เมื่อครั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี โดยท่านกล่าวไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2497 กว่าครึ่งศตวรรษคำกล่าวนี้ยังคงจารึกในศรัทธา มีตำนานและเรื่องเล่าจากบุคคลที่มีตัวตนในสังคม ถึงพุทธคุณแคล้วคลาดขององค์หลวงปู่ทวด คุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น จำกัด เคยเล่าไว้ว่ากว่า 10 ปีที่แล้ว เคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำไฟลุกไหม้ที่โค้งวังมะนาว จังหวัดเพชรบุรี โดยขณะนั้นรถพังยับทั้งคัน แต่ตนเองกลับไม่มีบาดแผลใดๆ แม้กระทั่งรอยข่วนก็ไม่มี คำถามที่ตามมาก็คือ เขาแขวนพระอะไร หรือมีของดีอะไรติดตัว ซึ่งขณะนั้นคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี เขาแขวนพระอยู่ที่คอองค์เดียวก็คือ องค์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ซึ่งเป็นพระของพ่อที่ให้ก่อนไปเรียนต่างประเทศ หรือแม้แต่คุณสุเทพวงศ์คำแหง ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากล ปีพุทธศักราช 2533 ก็มีประสบการณ์เฉียดตาย แต่สามารถแคล้วคลาดรอดมาได้ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อครั้งเดินทางไปร้องเพลงกล่อมขวัญทหารชายแดนประเทศเวียดนาม คุณสุเทพได้กล่าวไว้ว่า เหตุการณ์ที่เฉียดตายสุดๆ ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไปร้องเพลงกล่อมขวัญที่จังหวัดหนองคาย โดยระหว่างที่ขึ้นไปร้องเพลงอยู่นั้น มีทหารกลุ่มหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นฝ่ายตรงข้าม ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นมาบนเวที แต่กระสุนเฉียดฉิวไปโดนผู้หญิงที่นั่งอยู่อีกด้านจนเสียชีวิต คุณสุเทพเล่าไว้ว่า วันที่ร้องเพลงก็แขวนหลวงปู่ทวดไว้ และเชื่อว่าเพราะพุทธคุณของหลวงปู่ทวดที่ทำให้รอดจากความตาย นอกจากนี้ หลวงปู่ทวดยังเป็นวัตถุมงคลยึดเหนี่ยวจิตใจทหารหาญใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พลโทสกลชื่นตระกูล แม่ทัพภาคที่ 4 นำหลวงปู่ทวด 1,000 องค์ ซึ่งได้รับมอบจากสมเด็จพระวรรณรัตน์ในฐานะรักษาการเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตนิกาย และกรรมการมหาเถรสมาคม ได้มอบให้กับทหารเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่ทวด โดยเฉพาะคาถา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ซึ่งมีคติความเชื่อสืบกันต่อมาว่า อานุภาพแห่งพระคาถานี้ประมาณมิได้เลย